สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ hana san ก็มาแนะนำเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ คือว่าเป็นคนเมื่อก่อนนอนหลับยากมาก ไปที่ไหนก็ถ้าย้ายที่นอนปุ๊บก็คือว่านอนหลับยากมากนะคะ เปลี่ยนที่นอนปุ๊บนี้ก็ต้องคือว่าฉันต้องกินยานอนหลับอีกแล้วหรอ อะไรแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเราไปโรงแรมไปวิปัสสนากรรมฐานกลับไทยบ้างไปบ้านญาติบ้าง เราจะไปนอนที่ไหนเปลี่ยนที่นอนเราแล้วเราไม่คุ้นชินก็จะทำให้นอนหลับยากค่ะ แล้วพอมาที่นี้ก็เออไปวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้ข้อคิดหนึ่งมาว่าพระเราก็บอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์หนูต้องได้กินยานอนหลับเหรอคะ เพราะว่า โอ้หนูต้องได้กินยานอนหลับแน่เลย เพราะว่าหนูย้ายที่นอนแล้วก็มานอนกุฏแบบนี้ด้วยในวัดป่านะคะ นอนกุฏแบบนี้ด้วยหนูต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลย แล้วก็เราก็เคยฝึกกรรมฐานมาบ้างนะคะ วิปัสสนากรรมฐานมาบ้าง พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า อ้าว เธอจะนอนกินยงกินยาทำไม กินยานอนหลับทำไม เธอก็ เธอก็อะไร ใช้วิปัสสนากรรมฐานมาช่วยสิ เราก็ว่ามันจะ มันได้หรอ มัน เราก็ไม่เคยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะหลับจริงหรอแบบนี้นะ อันอื่นเราก็เคยลองแล้ว เราก็ไม่ได้ว่าท่านนะคะ ก็ขอโทษด้วยค่ะ แล้ว แล้วทีนี้เราก็ อ๋อ โอเค คืนนั้นเราก็ลองภาวนานะคะ หลับเนาะ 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 หายใจเข้าออก หลับเนาะ หลับเนาะ มันก็หลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะทุกคน และจากนั้นต่อมาก็คือว่า เรื่องการนอนหลับไม่ใช่ปัญหาต่อไปเลยค่ะ เราก็ใช้การภาวนานี่นะคะ หลับหนอนี่นะคะ ถ้านอนไม่หลับคือเออ ฉันได้ฝึกกรรมฐานแน่คืนนี้แบบนี้ค่ะ นอนไม่หลับคือแบบบางครั้งเออ มันทำให้เราได้ฝึกนะคะ ว่าคืนนี้นอนไม่หลับนะ มันเป็น เป็นคนหลับง่ายไปเลยค่ะ ก็หลับหนอหลับหนอนี่แหละค่ะ มันก็หลับง่ายสบายไปไหนก็ใช้กรรมฐานนะคะ ใช้การวิปัสสนากรรมฐานเข้ามาช่วย ช่วยได้เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะอารมณ์โกรธรักโลภโกรธหลงทุกสิ่งทุกอย่าง การ การอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สภาวะตัวเองค่ะ ค่ะ ความคิดทานอารมณ์ ทานความโกรธ ทานความโลภหลงในตัวเอง ถ้ามันผุดขึ้นมา มัน มันทำให้รู้มากกว่าเมื่อก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นผู้รู้เป็นอะไรมาจากไหน แต่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าตัวเองเคยปฏิบัติแล้ว อ๋อ มันได้ผลสำหรับตัวเราเอง แต่คนอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราทำมาค่อนข้างนานนะคะ นานมากเหมือนกันค่ะ ก็ฝึกนานมาก ก็ การสวดมนต์นะคะ การสวดมนต์น่ะทำมานาน สวดมนต์สั้นนะคะ เมื่อก่อนสวดมนต์สั้น แล้วมีเวลาก็เริ่มสวดมนต์ยาว สวดมนต์ยาวก็ เริ่มภาวนา ตั้งแต่สวดมนต์ยาวไม่มีเวลาหรือตั้งแต่สวดมนต์ไม่ได้นะคะ ประมาณสองปีมันติดต่อกันนานเกินแล้วมันเลิกสวดไปยังไงไม่รู้ ที่จริงการสวดมนต์ดีมากนะ มากเหมือนกันนะคะ ดีมากมากเลยแหละค่ะ ช่วยช่วยหลายอย่างค่ะ เพราะว่ามันเป็น บอกพลังงานชีวิตดีๆเนาะมันเป็นอะไรเขาก็บอกว่าร่างกายเราประกอบด้วยน้ำนั่นแหละค่ะ เติมสิ่งดีๆ พูดสิ่งดีๆ เสียงสวดมนต์เป็นเสียงที่มีแต่คำดีๆ คำที่เป็นมงคลเข้าไปในร่างกายนะคะ ค่ะ มันก็ทำให้ ผิวพรรณอะไรเนื้อเยื่ออะไร เขาเรียกว่าอะไรเซลล์ในร่างกาย มันก็ เปล่งประกายแต่งแตกตัวอะไรดีขึ้นมานะคะ เหมือนผู้เชี่ยวชาญท่านว่านะคะ หลายคนคงได้ยินมาแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรขนาดนั้น อธิบายมันค่อนข้างยากนะคะ ศัพท์ศัพท์แบบนั้น แต่ว่ามันเห็นผลกับตัวเองค่ะ เห็นผลกับตัวเอง แต่การวิปัสสนานี่คือเอาเอาความรู้จริงๆที่เรามาพูดเลยดีกว่าว่า มันสบายใจอะค่ะ มันสบายใจมาก เมื่อก่อนมันฟูมฟายอะทุกคนฟูมฟายจนยังไงไม่รู้มัน มันจะเป็นจะตายอะคืออะไรนิดหน่อยมันจะตายให้ได้ มัน มันเกิดมันเกิดมันนิสัยมันเป็นอย่างนั้นนะคะ อะไรนิดไม่ได้ ฉันจะตาย ฉันจะต้องตายแล้วชีวิตนี้ฉันจะตายให้ได้ แล้วก็แล้วก็โมโหมาก็แบบว่าร้องไห้นะคะ ร้องไห้นี่คือ ร้องไห้ก็ร้องไห้จนสุดขีด ดีใจสุดขีด เสียใจสุดขีด แล้วอะไร ดีใจเสียใจแล้วโมโหก็ถ้าใครทำให้ได้โมโหนะ โมโหมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อารมณ์นั้นทุกคน อารมณ์มันคามๆนะคะ กลางๆ อยู่เป็นกลาง อยู่ธรรมดา ธรรมชาติ ทำกิจวัตรของเราไปทุกวันทุกวันนะคะ ทำของเราไปทุกวัน แค่นี้ค่ะ มัน มันอยู่แบบกับปัจจุบันขณะจริงๆอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งกับการอยู่ปัจจุบันขณะคือว่า พอเราโมโหใช่ไหมคะ โมโหหรืออะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องอะไรทุกอย่างเข้ามากระทบในชีวิตของเรา ฝึกสตินะคะ ขอกล่าวคำท่านแม่ชีสันสนีนะคะ แล้วก็ ให้ดึงลมหายใจมาอยู่กับปัจจุบันขณะก่อน รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก่อนนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ให้มันอยู่กับปัจจุบันจริงๆก่อนนะคะ แล้วรู้แค่นั้นจริงๆอะค่ะทุกคน ก็ไม่เอาอันอื่นมาคิด รู้แค่ว่าตอนนี้ฉันหายใจเข้า ตอนนี้ฉันหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ท้องพอง ท้องยุบ ท้อง ท้อง พองหนอ ยุบหนอ อย่างเดียวนะคะ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ รู้แค่นี้ แล้วอันอื่นก็ไม่คิด ไม่คิด ไม่ใช่ ไม่คิด ไม่ใช่ไม่รู้สึก รู้สึกแต่ว่าไม่ ไม่ปรุงแต่งนะคะ รู้สึกแต่ไม่ปรุงแต่งให้มัน มากมายฟูมฟายเยินเยอะไปนะคะ คือรู้คิดแค่นี้จริงๆค่ะ พองหนอยุบหนอ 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 รู้ท้องพอง หายใจเข้า ท้องพอง หายใจ นี่มันยุบไปแล้ว ไม่ทันเห็นไหม บางครั้งไม่ทันนะทุกคน เพราะว่าจิตกับจิตกับอะไรเรามาท่อง พองหนอยุบหนอแบบเนี้ย เราหายใจเข้า แต่ให้เรารู้พองยุบ พองยุบแบบเนี้ยค่ะ ให้เรามีสติจิตจิตเรารู้นะคะ ว่ามันพองแล้วมันยุบ มันยุบไปก่อนแล้ว พองแล้วยุบ พองแล้วยุบ มันจบคำที่หนอนะคะ มันยุบไปแล้ว เพราะว่าเราสิ้นสุดคำที่หนอ พองหนอ แบบนี้นะคะ ยุบหนอ พองหนอ ค่ะ แล้วถ้าไปฝึกปฏิบัติจริงๆ มันจะมี เอ่อ ท่านแม่ชีท่านจะสอบอารมณ์เราเองนะคะ ว่าเราเป็นยังไง แล้วเราทำผิดทำถูก เราพองจริงยุบจริงไหม รู้สึกพองจริงไหม เออ หายใจเข้ามันรู้พองไหม หายใจออกมันรู้ยุบไหม อ่า คนนี้อารมณ์เป็นยังไง จากตอนเข้ามาอารมณ์โมโห โกรธใครมา เครียดอะไร ปัญหาชีวิตอะไร นอนไม่หลับ เป็นอะไร หรือเป็นโรคอะไร แบบนี้นะคะ มีปัญหาทางจิตใจอะไร แล้วท่านก็จะช่วย ใช้กรรมฐานนี่แหละค่ะ เยียวยาหัวใจเราเอง ใช้สมาธิเยียวยาใจจิตใจของเรานะคะ มันก็จะฟื้นฟูขึ้นมาตามลำดับ มันการฝึกนะคะ มันต้องไปไปปฏิบัติ มันไปค่อนข้างหลายวัน เหมือนไปบวชชีแล้วนะคะ มันก็แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนนะ ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่บุคคลนะคะ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลว่าใครหาทางออกในการพ้นทุกข์ หรือว่าทุกข์น้อยลง สุขมากกว่าทุกข์ หรือว่าใจกลางๆนะคะ ทุกข์ไม่มีสุขไม่มีนะคะ ใจเป็นกลาง เป็นธรรมชาติ เป็น เป็นกลางอะค่ะ ไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะว่าสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มี มันอยู่ที่ใจเรานะคะ สุขแท้ไม่มี สุข สุขแท้ไม่มี ทุกข์แท้ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ มันมีสุขมีทุกข์ มันสลับกันไปสลับกันมา มันอยู่ที่จิตใจเราคิดมากกว่าค่ะ บางครั้งมันก็แวบมา อะไรที่โมโหมันก็ หืม มัน หืม พูดคำนี้กับฉันได้ยังไง เข้ามาแวบ แวบหนึ่ง มัน อืม มันสะกิดใจแต่รู้ รู้ แต่ว่าไม่รับ รู้แต่ว่าไม่รับ ไม่รับสิ่งนั้นเข้ามาในใจ เราไม่รับนะคะ เราไม่รับความโมโหนั้นเข้ามาในจิตใจเรา เราก็แค่ อืม รู้นะ โมโหนะ ตอนนี้โมโหนะ อ๋อ ฉันโมโห อ่า รีบคามคามตัวเองนะคะ รีบพยายามคามตัวเอง รู้แค่ว่าโมโห แต่ไม่โต้ตอบนะคะ ไม่โต้ตอบแบบนั้น แบบนี้จะดีกว่านะคะ หรือว่าเดินหนีไปก่อน <laughs> ห่างกันสักพักนะคะ <laughs> แบบนี้น่าจะรู้นะคะ แบบถ้าเราเจอแบบนี้กับใคร ห่างกันสักพักกับพลังงานแบบนี้นะคะ มันพลังงานไม่ดีเข้ามา มันเข้ามาไม่ได้ เพราะเราส่งกระแสจิตดี เราให้สิ่งดีๆไป สิ่งไม่ดีมันจะเข้ามายังไงอะทุกคน เราแผ่กระแสจิตที่ดีออกไปอะ แต่ว่าที่เข้ามาคือว่าอาจจะเป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบจากจักรวาล <laughs> อารมณ์ที่เขาส่งมาเป็นตัวประกอบของชีวิตจิตใจเราว่าเรื่องนี้เข้ามากระทบใจเรา เราจะรู้สึกยังไง เรารู้สึกอย่างไรมากกว่านะคะ แบบว่า อ๋อ อ๋อ ส่งบททดสอบนี้มาน่ะ ฉันรู้สึกยังไงน่ะ ตอนนี้โมโหหรือเปล่าน่ะ อ๋อ ตอนนี้คามหน้าไม่ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเดิมน่ะ อ๋อ ฉันผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะคะ <laughs> น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวเกินไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่รับชม ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เพิ่งทำคลิปใหม่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ทุกคนได้ฟังจริงๆนะคะ ถ้าฟังไปฟังไปแล้วจะได้ทราบหลายอย่าง แล้วจากเมื่อก่อนที่เป็นคนไม่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีอารมณ์ดี ไม่มีอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ที่แบบ positive thinking นี่ไม่มีเลยนะคะ มีแต่ negative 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 นะคะ เป็นคนแบบนี้จริงๆค่ะ มีแต่เครียด ซึมเศร้า เศร้าหมอง จิตใจ หน้างิ้วคิ้วขมวด แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะ อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ